สวัสดีครับ StyleCamp Channel วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆแวะไปที่นี่ครับ กาดฮิมน้ำบายพาสจากสี่แยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปปายแม่ฮ่องสอนนะครับเราเลี้ยวขวาที่จะไปน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีนะครับจากสี่แยกตรงนี้นะครับผมถ่ายให้ดูประมาณ2 กิโลเมตร กาดฮิมน้ำบายพาสจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ผมแวะมาช่วงบ่ายแล้วนะครับคนก็จะน้อยหน่อย เดี๋ยวไป ติดตามรับชมกันครับว่าตลาดนี้เป็นยังไง
นี่นะครับซ้ายมือตรงนี้กาด เป็นตลาดนะ กาดบายพาส ซ้ายมือนะครับ กาดฮิมน้ำบายพาส กาดฮิมน้ำบายพาสนะครับที่จะเลี้ยวไป ออกมาจากสี่แยกตรง ปลายนะครับที่จะเลี้ยวขวาไป อุทยานแห่งชาติ น้ำตกบัวตองนะครับ อยู่ซ้ายมือ เป็นตลาด ในชุมชนนะ ตลาดนี้เปิดทุกวันหรือเปล่าครับ
ทุกเสาร์ครับ
ทุกวันเสาร์เหรอครับโอ้ผมผ่านตะกี้ผมไปอุทยานแห่งชาติ น้ำตกบัวตอง มันมีแต่ของ ครับ มีขนมขาย นี่นะครับเป็นตลาดใน ที่ชาวบ้านเขาเอาของมาขาย พริกถุงอะไรครับ
ที่ตอนนั้น50 บาทเจ้าครึ่งโลเจ้า
โอ้โหเยอะมากพริกถูกแล้วเนาะ เมื่อก่อนแพงเนาะ ตัวนี้ถูก
แพงกว่านี้น้ำไม่ขาย
มีขนม มีแกงฮังเล แคบหมู นิ่ง ชอบผูไหมอ่ะ ไอ้อะไรนะแคนตัส นิ่ง สดๆเลยนะครับ นี่5 บาทเองถูกมาก โอ้โห มัดเบลเลอร์เธอ เลยต้องหาซื้อกับข้าวไปกิน ครับ มันม่วง มาเดมันม่วง เดี๋ยวผมถ่ายฝั่งนี้ก่อนแล้วกันขากลับค่อยถ่ายฝั่งนี้
หมานอนขวางตัง
เพิ่งมาครั้งแรกครับเดินดูก่อนครับ ยังไม่เคยมา นี่อะไรใครทายถูก อ้าวโหพระไม่น่าบอกเลย นี่ขนมอะไรเอ่ย นี่ขนมอะไร
กลอยนึ่ง
กลอยนึ่ง โอ้ คนกลอยนี่คนต้องคนทำเป็นนะหากินยาก กลอยนึ่ง คือพ่อเคยกินที่ น้ำพุร้อน น้ำพริกอะไรครับ
อันนี้เกี๊ยวบองจ้ะอันนี้ตาแดง
เอานี้อันหนึ่ง มิ่งเอาตังในกระเป๋าให้พ่อหน่อยจ่าย เจ้า20นะครับ
20จ้า
ครับแหม กินกับน้ำพริกกินกับผักกินกับอะไร
อันนี้ข้าวโป่ง
ข้าวโป่ง
นี่เกี๊ยวบอง
นี่ข้าวโป่ง
อันนี้20 บาทจ้า
ปิดรูดซิป เขาเก็บ เก็บดีๆลูกเดี๋ยวหาย อ๋อมีแค่นี้
อันนี้เหรอ อันนั้นชาวอ่ะ มันก็จะ53ถุง
ถั่ว นี่ของแห้ง
จ้า มีขนมไทยนะคะ
ขนมวง
มีหน้าไม้มีขนมวงจ้า
ขนมวงที่
ขนมวงมี4ไส้นะคะ
วุ้นกะทิ ไก่
มันก็หน้าตามันก็เหมือนบอลลอนนะแต่มันสีขาว
อุ้ย <laughs> ลมปิวลมปิว โอ้โหลูกใหญ่มาก
มะขามเทศ
เหรอ
ถ้วยละ10
ลูกใหญ่
ถ้วยนั้น20เอาถ้วยไหนดีเจ้า
โอ้ใหญ่มากลูกใหญ่
เป็นมะขามเทศพันธุ์เจ้า
อืม
มะขามป้อมนะภาษากลางก็ฮ้องมะขามเทศ
มะขาม ขามป้อมครับ
เจ้าลูกเล็กอันนี้ลูกโต
อันนี้ลูกใหญ่มาก
เอาลูกใหญ่ไปชิมสิ
อ๋อ ไม่ค่อยมีคนกิน <laughs> มันกินได้
แล้วหน่วยนี้หูจักก่อน
เอามะเขือเทศครับ
แต่ใจนี่ผลไม้
อ๋อ
ผลไม้บะหลอด บะหลอดกำปอ
ใช่เหรอ
ไม่ส้มไม่หวาน
อ๋อ
ไม่ใช่มะเขือเทศนะ
<laughs>
ใช่ผลไม้เมือง
อ๋อ
ผลไม้เมืองเหนือ
เขาเรียกลูกอะไรครับ
บะหลอดเจ้า
บะหลอด อ๋อผมเหมือนมะเขือเทศอ่ะ
ไม่รอดใช่มะหลอด ไม่รอด
อ๋อมะกะเพรา กะเพรากะเพรา เดินดูครับ
มาเขียเว้ยเขียคั่วเว้ยตัดเว้ย
มะเขือ มะเขือ
5 บาท5 บาทกิน
ไม่แพงนะ
ครอบครัว5 บาท
พ่อไปขี่เป็ดกัน ขี่เป็ดกัน
เยอะนะ นี่เป็นของปิ้งย่าง น้องกินน่าอร่อย เห็นปะ ข้าวเกรียบปลา
ไปธุระหันเปิ้นถ่าย
ค่ะเอาค่ะ
ถามได้เลยค่ะ กับข้าว20 บาทเลยค่ะ
เอาไปชิมดูไหม
ลูกชิ้นปลากายจ้าลูกชิ้นปลากายแท้นะตัวเนี้ย
ชิมผมไม่เคยมา
ค่ะ
มาได้จ่ายให้พ่อด้วย
เดี๋ยวต้องแวะบ้านอีแน่แล้วยังไม่ได้จ่ายกะน้ำมันแฮเลย
ลองได้ไหมคะ
เมาหมี
กินปลากาย
แน่
ลูกชิ้นปลากายค่ะดูได้ค่ะ
อันนี้อะไร
ยำหัวหมูพะโล้ค่ะ
อ๋อหัวหมูพะโล้
ค่ะลาบอีสานก็มีนะพะแนงก็มีนะคะ
เอาไปกินนะครับไม่เคยกิน
ลองดูสิคะ
ครับผม
ค่ะนี่ไงแกงมะรุมก็มีนะพี่
ลองดูสิคะ
แกงมะ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ
นะคะจ้า รู้จักถั่วเน่าเมอร์ไหม
ไม่รู้
ถั่วเน่าทรงเครื่องคุณกินไม่เป็นแน่นอน
ไม่เป็นแน่นอนครับ ปลาขายไงครับ
ปลาเลยคะ30 35 40ค่ะเปิดดูได้นะคะ
เอาปลาไปกินตอนเย็นไหม
ค่ะดูค่ะลูก
ปลานิลทอดค่ะ
เอา30สักตัวนึงครับเอาไปให้เด็กๆกินตอนเย็น
ได้จ้า
20 เหรียญมีไหม
เก่งพนักงานจ่ายเงินก็เก่ง
จังเลย
เบอร์สองเบอร์
กรุณาเอากลับไปด้วยนะคะเพราะอีฉันไม่กินค่ะของทอด
กินเที่ยงเลี้ยงแล้วต้องกินเที่ยงเอาไป
นี่เขาร้านนี้ก็เป็นขายกับข้าวนะน่ากินดีนี่30อันนี้35เหรอ
จ้ะอันนี้35 3ตัวร้อยนี่40ค่ะ
อันนี้40ตัวใหญ่มากเอาตัวนี้นะ
ครับผมกาดฮิมน้ำบายพาสตรงนี้ก็ จะเป็นตลาด วันเสาร์เฉพาะวันเสาร์อย่างเดียวนะครับ มีตั้งแต่เช้าเลยจนถึงเย็น ช่วงเช้ากับช่วงเย็นคนก็จะเยอะหน่อย ในตลาดเนี่ยก็จะมีพืชผักผลไม้ ของชาวบ้านในชุมชนบริเวณใกล้เคียงนี้นะครับที่เอามาขายกัน มีอาหารแบบ เมืองๆนะครับ แล้วก็ขนม นะครับแล้วก็ จะเน้นไปทางผักเยอะนะครับผักก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาเดินก็ได้ทั้งกับข้าวได้ทั้งผักได้ทั้งน้ำพริกนะครับราคาถือว่าถูกเลยนะครับผมใช้เงินไปทั้งหมดที่ตลาดนี้ก็90 บาทเดินเล่นนะครับเป็น ตลาดริมน้ำมีเรือหงให้ถีบเรือเป็ดให้ถีบตอนเช้าตอนเย็นนะครับอากาศแดดร่มๆแล้วก็มา ใช้บริการตรงตลาดตรงนี้ได้นะครับ ก็บรรยากาศก็เป็น ตลาดแบบบ้านๆนะครับน่าเดินดีน่ามีเสน่ห์ตลาดนี้ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายพูดคุยกันนะครับ ผมเองก็ได้ของแปลกๆไปหลายอย่างพืชผัก ผลไม้เนี่ย ถือว่า ได้ของสดๆเลยนะแล้วก็ราคาถูกมาก มะเขือยาวมะเขือม่วงมะเขืออะไรก็เยอะแยะเลยนะครับของกิน เมืองเมืองก็เยอะพอสมควรขนมนะครับก็มีผลไม้อะไรแปลกๆด้วยนะครับ ถ้าผ่านมาเส้นตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืม
ดูชุดนะครับ
แวะมาจาก สี่แยก
จุดนี้น้ำเงี้ยว
เลี้ยวซ้ายไปปายแม่ฮ่องสอนอันนี้เราเลี้ยวขวามาแค่ประมาณ2 กิโลเมตรเอง
นี่ไงแบงค์20
ครับมาเดินเล่นชมตลาดกันได้ของพืชผักผลไม้ติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับ
แบงค์ร้อย อันนี้ห่อกี่บาท
ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง
อันนี้เป็นเขียวน้ำเงี้ยวนะชุดละ 20เอง
ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดครับที่ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ รับชมกัน ว่าตรงนี้ก็มีตลาดด้วยจะมีเฉพาะวันเสาร์นะ ตลาดแต่ละที่สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ก็มีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับผมเองก็ที่นี่ก็ครั้งแรกที่แวะมาเหมือนกัน ในตอนแรกที่ขับรถเลยไปที่จะไป น้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีก็เห็นแล้วล่ะขากลับต้องแวะมาที่นี่ในช่วงเช้านะครับที่ขับรถผ่านไป คนก็เริ่มซาซาแล้ว โอเคครับไว้มาติดตามกันคลิปหน้านะครับว่าจะพาไป
โอ้ แดดร้อนนี้
รีวิวเส้นทางพาไปแนะนำลานกางเต็นท์หรือพาไป เดินตลาด ไป ดูสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม